จุดที่น้องเขาร้องเนี่ยมันใช่จุดที่เขาเป็นไหม
บ่แล้ว
หรือเขาเกร็งเขาต้าน
บ่แล้ว เก็บเบิดแล้วเกี่ยวของนะ
หาหม้องนั่ง
อ้าปากไว้เด้อ
ปาก
โอ้
เต็มเลย
อ้าปากไว้ละ
อ้าปากไว้
ห้องรถลูก
แสดงว่าข้างบ่เป็นหยังเนาะ ห้องข้างเดียว
นั่นแต่แข้ง
หมอน หมอน หมอนอยู่ไหน
พุ่นพุ่น
หมอนอยู่ไหนอะ
นั่นแหมหมอนดำนะ หมอนดำหน่อย
อย่ามา
เสียง
แขนเขาบ่ได้
พอเด้อจ้า บ่แม่นเสียงลูกชายเด้อ
อย่ามา
อยากไปหูตู้มา
คุณยาวเอ้ย เจ้าอย่าบูตู้ข่อยเด้อ
อย่ามา อย่ามา
บ่ตกลูก บ่ตก
อย่ามา อย่ามา เอาข้างหน้าแต่ผู้ขาขึ้น คันมันเจ็บ
หันหน้ามาทางพี่หัน
หันหน้ามาทางพี่ หันหน้าไปซอยกัน
หันหน้ามา เออ หันหน้ามา
หันหน้าไป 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 มือ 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 หันหน้าไป มือ มือจับนี่หันไป
มือจับกัน
หันหน้าไป หันหน้าไป
ห้องเลย
หันหน้าไป หันหน้าไป
โอ้ เจ็บ โอ้
หันหน้าไป หันหน้าไป
ยาวเอ้ย ยาว
หันหน้าไป
พ่อใหญ่กดไปเลยนะ พ่อใหญ่ตะโกน
ไปนี่อยู่ไสแล้ว ลูกกล้าเบิ่งลูกชายไปนี่อยู่ไสแล้ว
เอา แต่แข้งมาทางนี้ ทางนี้บ่เก็บครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆ ให้น้องแกนี่ก่อน
โอ้
ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ
เอา แต่แข้งมาทางนี้ เจ็บเฉยๆ หรอก มือ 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 เอา
โอ้ย อยากให้ผู้สาวมาเห็นท่านี่เด้เนาะ
เอาแต่แข้งไป แต่แข้ง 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 เนี่ยขึ้นมา
อันผู้บ่าวสิให้หรือผู้สาวสิให้ดูดิเนาะ
มือ
หันหน้าไปทางคุณลูก
หันหน้าไปทางพี่ หันหน้ามา หันหน้าไป หันหน้าไป
เอาโต๊ะขึ้นเอา เอาโต๊ะน้อยขึ้นเอา
ฮะ มึงเลยว่ากล้าเฮ็ดเถอะ
เพิ่นก็ยังว่าบ่แม่นมันบ่เจ็บ
ใจเย็นๆ ใจเย็น
เจ็บคือกัน
ๆ อย่าพลาดเลย
นะพัก
จัดนะ จัด
แม่ต้อยจ้า
ตรงกันน่ะ
แม่ต้อย อันเปิดหม้อประคบ เตรียมประคบให้อีก
ใจเย็นๆ
สิเจ็บอยู่ ประคบก่อน
ยังปรับ มันยังบ่ทันได้ขยับ แต่ว่า
ยังแข็ง
ขยับท่านั่นได้อยู่ ได้เล็กน้อย ดีขึ้น
ได้ บัดนี้นี่ยากไปสิว่าเราก็
เจ็บกว่าเก่าบ่
ดีขึ้น
เจ็บคัก
เจ็บคัก
เดี๋ยวต้องฉีดยาด้วยนะ
ไม่ฉีดก็ได้
ฉีดให้น้องอย่างอื่นทรมาน เดี๋ยวผู้สาวแกทิ้ง นั่นแหละสาบานได้หลายคน ว่ายังกลเลย เจ้าอยู่ทางไหนเนาะ
ไปดีเราบ่อยากเห็นลูก
เอาดันขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้น ดันขาขึ้น
ดันขาขึ้น
ดันขึ้น ดันขึ้น
งอพับขาบ่ได้เลย
ฉีดยามันไม่ได้ช่วย ประคบดีกว่า หลังจากนั้นก็ประคบ
ค่ะ
ประคบก่อนก็ได้พี่ พอแล้วเหรอ วันนี้ตุนน้องไม่ได้ตุนผู้สาวแล้ว
เลือกตรง
นอนเตียงๆ ลูก
นอนตรง นอนตรง
อันพ่อใหญ่ชนะเจ้าบ่ห่วงหลานจักหน่อยแม่นบ่เดี๋ยวนี้ ข่อยก็งึดเจ้าอยู่ดอก
อีมีแอะไปทางไหนที
เออ
เราหายใจบ่ล่ะจ้า
มึงหายใจบ่
หายใจบ่ ซีรีส์
จักทั้งป้าทั้งเอื้อยทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นฮู้ว่าหมดเจ้าของดอกคิงนิ่งอยู่
ระบบการไหลเวียนของเลือดข้างนี้สะดวกกว่าข้างนั้นอยู่ โอเคอยู่
เช้าเพิ่นว่าสิไปไสสิไปส่งกันได้เช้า ไปส่งเขา
ไม่ต้องฉีดยาหรอก ดีขึ้นแน่นอน แต่ตอนนี้มันฉีกขาดจากการเฮ็ดซื่อๆ เพราะว่าเลือดมันพุ่งแรงกว่าข้างที่บ่เฮ็ด แต่ก็ยังติดขัดอยู่
ต้องรอให้ท้องอ่อนพู้นละ ท้องยังบ่อ่อน ประคบท้องก็ได้
จีนเนี่ยเขาเน้นเลือดมากๆ เลย
ชีพจร
ชีพจรบนกับล่างสัมพันธ์กัน
เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นก็ยังมา
มีแฮงหลายสินอนหลับบ่ได้
ประคบได้ แล้วประคบ ประคบแล้วก็โอเคแล้ว อาจจะไม่ต้องฉีดก็ได้ยาย เลือดไหลเวียนสะดวกแล้ว เดี๋ยวเลือดไหลเวียนสะดวกเดี๋ยวมันก็จะไปซ่อมส่วนที่มันอักเสบเรื้อรังอ่ะ มันจะไปซ่อม ซ่อม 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 เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ ประมาณ 2 มื้อดีขึ้น
โอ้ ผู้สาวยิ้มเปื่อยๆ แล้วเนาะเฒ่า
2 มื้อ แต่ตอนนี้ประคบให้มันคลายนะ มันเกร็งเจ็บเนื่องจากการเฮ็ด โอเค ดีแล้ว
ค่อยๆ ลุก